สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม ผมอินเดียแดงชาแนลครับ วันนี้ผมจะนำหนังสือแล้วก็สถิติ ที่ออกมาแล้วสิบเอ็ดงวดรวมทั้งงวดที่จะถึงนี่ด้วยนะครับเป็นสิบสองงวดมาให้ท่านดูหลายๆท่านนะครับอาจจะสงสัยนะครับสงสัยว่า ผมนำตัวเลขมาจากไหนนะครับผมนำมาจากหนังสือนะครับแล้วก็ลงให้เพื่อนๆดูลงทุกงวดทุกงวดทุกงวดไปนะฮะเนี่ยวันนี้ผมก็จะเอามาให้ท่านดูก็คือ ชุดเด่นใบเขียว นะครับ สิบเอ็ดงวดที่ผ่านไปผิดงวดเดียวนะครับนะฮะเขาจะให้ตรงแต่เราก็ต้องกลับตัวด้วยนะฮะเนี่ยนะฮะกลับตัวด้วย นะครับกลับตัวด้วยคือผมอยากจะให้เพื่อนๆนะ อ่า ท่านมีตัวเด่นอยู่แล้วแล้วก็เอามาจับในนี้นะฮะเนี่ยสมมุติว่า อ่าท่านมีศูนย์อยู่แล้วท่านก็มาจับก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ตัวเลขออกมาที่ศูนย์ เก้าเนี่ยฮะนะฮะแบบนี้นะฮะจะได้เหลือน้อยชุดนะฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะเนี่ย ผมเริ่มเลยนะครับนี่ฮะ ตัวเลขออกที่สามศูนย์เก้านี่ฮะเข้าที่ศูนย์เก้านะฮะ ถึงจะหลายตัวอยู่นะครับแต่ถ้าเรามีตัวเด่นก็เอาตัวเด่นเข้ามาไล่จับนะฮะก็จะเหลือน้อยชุดนะครับผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับดูนะฮะ นะฮะเนี่ยนี่งวดนี้ตัวเลขออกมาที่สามห้าสองเห็นไหมฮะ เขามีสองห้านะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกลับตัวด้วยนะฮะ นะฮะ งวดต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ ตัวเลขออกที่สามเก้าสอง นะครับงวดนี้ เขาให้ไม่ตรงนะครับมีอยู่งวดเดียวเท่านั้นแหละครับมีอยู่งวดเดียวนะฮะ นะครับเป็นหนังสือที่ผมดูอยู่ประจำประจำและลงให้กับเพื่อนทุกงวดทุกงวดเลยผมจะ ตั้งชื่อว่า ชุดเด่นใบเขียว นะครับชุดเด่นใบเขียวนะครับนี่ครับนี่ฮะตัวเลขออกมาที่สองสี่หกนี่ฮะเขาเข้าที่สี่หกเลยนะฮะถ้าเรามีหกอยู่ในดวงใจหรือสี่อยู่ในดวงใจก็มาไล่ในนี้เลยนะฮะไล่ในนี้เลยนะฮะก็จะมีจำนวนสี่ตัวห้าตัวนะฮะถ้ามีตัว ตัดดับเด่นๆที่แม่นๆนะฮะก็ยิ่งเหลือน้อยชุดเข้าไปใหญ่เลยนะครับ นะครับ งวดต่อไปเลยนะครับ นี่ฮะตัวเลขออกที่สามสองสี่นี่ฮะเขาเข้าที่สองสี่ตรงๆเลยนะครับ นะครับงวดต่อไปเลยนะครับ นี่ครับตัวเลขออกที่ห้าอ่าแปด ห้า สอง นี่ฮะตัวเลขเขาเข้าที่สองห้านะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆสักนิดนะครับ ที่มีการขูดเขียน ดูแล้วก็เลอะหูเลอะตาไปหมดนะครับ เกิดจากการคำนวณตัวเลขนะครับเพื่อนๆงวดต่อไปเลยครับ นี่ฮะตัวเลขออกที่แปด หกห้า นี่ครับเขาเข้าที่ห้าหกนะฮะเรามีตัวเด่นมาไล่นะฮะก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสมีโอกาสมากเลยนะครับงวดต่อไปเลยครับนี่ครับ ตัวเลข ออกที่สาม ห้าหกนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเขาเข้าตรงนี้เลย นะครับนี่ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนี่เรียงงวดเลยนะครับเรียงงวด เรียงงวดไปเลยนะครับ ดูดูงวดต่อไปในเลยนะครับ ตัวเลขออกที่หก สี่หกนี่ฮะเห็นไหมฮะนะฮะเนี่ย เนี่ยมีนะฮะ งวดต่อไปเลยนะครับงวดต่อไปเลย งวดต่อไปนะครับ ตัวเลขออกที่เก้าเจ็ดแปดนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ นี่ไหมครับอ่ะออกตามนี้เลยนี่ฮะผมก็ว่าเขาก็ เชื่อถือได้นะครับเชื่อถือได้อ่ะอีกงวดหนึ่งมันติดกัน นี่ฮะ อ่ะงวดนี้ตัวเลขออกที่หก เก้าหกนี่เห็นไหมฮะนี่ฮะ เนี่ยกลับตัวด้วยแล้วก็งวดที่จะถึงนี้นะฮะงวดที่จะถึงนี้มาแล้ว นะครับงวดที่จะถึงนี้มาแล้วนี่นะฮะนี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็ ที่คำนวณนะครับผมก็คำนวณหลายจุดนะฮะและคำนวณออกมา แล้ว งวดนี้ ผมลงให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะครับคือ เด่นสี่ตัวมาหน่วยสิบบน งวดนี้สี่ตำรานะครับสี่ตำราเขาชนกันที่สี่เขาชนกันที่สี่ เป็นไปได้ไหมครับ เอาสี่มาไล่ในนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ถ้าเอาสี่มาไล่ก็จะได้เท่ากับ สามสี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้ามีทั้งหมด หนึ่งสอง สามสี่ห้านะครับ ห้าชุดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกลับตัวด้วยนะฮะถ้ามีตัวตัด ตัวดับที่แน่ๆ ก็อาจจะลดต้นทุนไปอีกนะครับ นะครับเพื่อนๆสวัสดีมากครับ